ผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้า พี่น้องพี่น้องเห็นอีหยังบ่เบิงเบิงซุมขี้ดื้อออกมา คักขนาดเลย ออกมาเป็นหมู่เลย เอ้ยเข้าไปเลยเด้อ ไผดื้อวะ ยังยังยัง หัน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  พี่น้องสนุกสนานเบิง คักอีหลี <laughs> ดื้อคักพี่น้องน้อยๆหลอดๆแต่ว่าแข็งคักนะจ้ะ เพิ่นพากันออกมาแล่นเล่นก็เฮาก็ว่ามันฮอยหมาบ่แม่น ป๊าดแซ่บอีหลีว่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเฮาโผล่ขึ้นไป แล่นพากันแล่นลงมาเล่นทางล่างเพิ่นก็สิม่วนเพิ่นล่ะพี่น้องพากันออกมาเล่น คักอีหลีคักอีหลี จักโตเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6ตัว มี10ตัวเด้อพี่น้อง หั่นหั่นหั่น คักอีหลี พากันมานั่น <laughs> เห็นเฮาแล่นลี้แล้ว เห็นเฮาแล่นลี้แล้ว <laughs> ไปเด้อไปเด้อตีเด้อ ตีมันก่อน ขี้ดื้อนี่ ก็ครบอันเดือนหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้องเกิดวันที่5เนาะ เบิ่งพี่น้องคอกพ่อเพิ่นก็ฝนตกซุมื้อก็แฉะก็ตะลิโตนอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าคอกอื่นๆผานกเค้าบ้านเฮาก็เอาอั่น แกบมาลงให้เพิ่นแล้วล่ะ เบิ่งมันนี่เล่นอยู่นำแม่ เหลือจักตัวเนี่ย ฮะ3ตัว ใส่ซุมนั้นไปใส่เบิ่งก่อน ใส่ไผดื้อวะ ยายซุมขี้ดื้ออยู่ใส่ ปัวน่ะมาเถอะแม่ ไปเด้อไปเด้อ มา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  ละมาเร็วๆมาเร็วๆอย่าไป หมาสิกัดมา หาเล่นอยู่เลาะนี่พี่น้อง เขาคอกอ้ายอ้ายกัดมึงเด้ ก็ว่าเพิ่นนั่น เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาหาแม่เพิ่นพี่น้องแล้วก็อั่นบ่มีหมาเฮาก็อยู่บ้านซุมื้อเนาะช่วงนี้ ก็เลยบ่ทันได้อุดคอกเพิ่น ปล่อยให้เพิ่นเล่นซะก่อนจ้ะพี่น้องให้เพิ่นออกกำลังกายเนาะ ให้เพิ่นแข็งแรง นี่อ้ายเพิ่น กินแล้วแล้วเอาแกบมาเทลงให้พี่น้องแต่ละตัวมันแฉะโพดเนาะ หาลางเที่ยเราก็ บ่มีเวลาได้ไปเอาแกบเมื่อวานก็ไปเอาค่ำๆเพิ่นก็สิมีหม้องอยู่เพิ่มแบบว่าสดชื่นขึ้นเนาะบ่แฉะ เดี๋ยวมื้อแลงสิให้ยาถ่ายพยาธิพี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันได้ให้ยาถ่ายพยาธิเลยมื้อเช้าว่าสิให้ก็ลืมตลอดเลย เบิ่งขนเพิ่นบ่เกลี้ยงพี่น้องญ้อนเพิ่นเกลียกขี้ตม ก็เพิ่งได้แกบมาเมื่อวานนี่ก็สิไคแหน่โตเพิ่นก็เริ่มเกลี้ยงเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบ ไปไสล่ะพากันไปไสล่ะ เอาอยู่นี่บ่ลูก ไปทั่วเด้เข้าคอกเด้ ดื้อขนาด พู้นอะ อันนี้เอื้อยเพิ่น พร้อมผสมแล้วเด้อจ้ะพี่น้องวันที่16นี่ก็7 เดือนแล้ว สมบูรณ์ขนาดจ้า แฮงหลายคักมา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 อย่าเข้าป่าเข้าดงไปมันละเนาะไปหาแม่ไป ไปไปไปหาแม่ไป เพิ่นกินนมแล้วแล้วเพิ่นก็หาเล่น หมาสิกัดลูกไป ไปเร็ว หมาสิกัดเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วไปหาแม่ไป ไปหาแม่ไปละไป หนาน้อยๆ อุ้ยคักขนาดไปแม่สัว มาเล่นหยังอยู่นี่ไป เร็วๆหาแม่ไป <laughs> ลูกบักท้องว่าติ <laughs> ลูกบักท้องไปแม่ละเขาคอกแม่ ไก่อีตีเด้อ หั่นหั่นหั่นไปหากวนมันเตะเด้อหั่น ไปคอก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 ไปเร็วหาแม่ไป ไปเร็วๆไปเร็วๆ เขาคอกเด้อ ไปไป บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหมูหลายมื้อแล้วนะจ๊ะ ว่ามันแฉะมันหยังก็เลยบ่ได้ลงมาถ่ายเนาะ มื้อวานนี่โกยขี้หมูออกพี่น้อง ว่าแม่นโอ๊ยตั้งแต่2 โมงเช้าจนฮอดเที่ยงกัก ไปแล้วลังย่อยๆไปแล้วพี่น้อง คักคักคักเพิ่น เล่นอยู่เลาะนี่แหละถ้าขึ้นไปเทิงๆก็ค่อยจั่งสิไล่ลงมาเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ว่าปลูกรั้วปลูกสวนอิหยังหลายเนาะก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็ไปเล่นอยู่นำหญ้าเนเปียล่ะพี่น้องกอหญ้าเนเปียเพิ่นไปกินแทะเล่นเนาะ อ้วนเอ้ยโตนี้บักใหญ่แฮงพี่น้องสมบูรณ์คัก แม่พันธุ์ 7 เดือนแล้วก็สิมีโตบ่เท่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่า อันนางนี่เพิ่นญาติหมู่กินคักกว่าหมู่ ญาติกินหลายกว่าหมู่เพิ่นก็เลยโตใหญ่ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์ทุกโตแล้วจ้ะน่าสิเริ่มขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วอะ แต่ว่าก็ ปล่อยเพิ่นไปก่อนเนาะ ความใหญ่ของเพิ่น หน้าฝนเลี้ยงหมูป่าก็สิลำบากแหน่พี่น้องแฉะถ้าว่าคอกบ่สมบูรณ์เนาะ คอกของผานกเค้าบ้านเฮาก็เป็นรูจงโปงเจงเปงพี่น้องบ่มีทุนแบบว่าหลังคาโรงเรือนเนาะ เฮาก็เอาตามที่แบบว่า สังกะสีเก่าแหมพี่น้อง ถ้ามีขอแม่หลายถ้าสมบูรณ์หลายเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะญ้อนว่าเฮาบ่มีทุนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตัดสินใจเลี้ยงไปเลยก็รักษาเพิ่นตาม ที่เฮามีนั่นน่ะจ้ะเพราะหมูป่าเพิ่นก็ทนโรคอยู่เนาะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งพี่น้องแต่ก็ มันก็ว่าบ่เมื่อยก็เมื่อยอยู่พี่น้องเพราะว่าหาให้เพิ่นกินเนาะถ้าเฮาบ่มีต้นทุนอาหารเนาะ เฮาอยากประหยัดต้นทุนเฮาก็ต้องหาบ่อนเนาะพี่น้องการหาบ่อนนี่มันก็ ต้องใช้แรงอยู่จ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เมื่อยก็เมื่อยอยู่ แต่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาแบบว่ามีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาเนาะจ้ะ เฮ็ดอิหยังก็เมื่อยเบิดล่ะจ้ะพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันสิให้ผลตอบแทนเฮา เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ได้เนาะจ้า ของผานกเค้าบ้านเฮาสิช้าแหน่เพราะเข้าปีที่3แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีต้นทุนแม่พันธุ์เนาะเฮาก็ซื้อตัวน้อยมาอ้วนอย่าดื้ออ้วนอ้วนลงลงลง ลงลูก หมูป่าก็สิมีปัญหาเรื่องหนักๆเลยก็คือเรื่องพังคอกเนี่ยพี่น้อง ถ้าเราเฮ็ดคอกเพิ่นมาตรฐานจั่งซี้ มันก็สิบ่มีปัญหาเนาะจ้า เรื่องกินก็มีร้องแหน่ช่วงกินเนาะ มีอาหารว่างให้เพิ่นช่วงเที่ยงก็ดีคือกันพี่น้องแต่ผานกเค้าบ้านเฮาก็ให้แหน่บ่ให้แหน่เด้อจ้า นี่เอาขี้ออกมาพี่น้องป๊าดอย่างเมื่อยเลยมื้อวาน ความที่ว่าเพิ่นแฉะจนฮอดหัวเข่าเนาะ เลยโตนเพิ่นพี่น้องก็เลยเอาแกบมาลง เริ่มดีขึ้นแล้วจ้ะเพราะว่าถ้าแช่ขี้แช่เยี่ยวหลายเฮาก็ย้านแบบว่าสุขภาพเพิ่นบ่ดีเนาะจ้า พี่น้องความอ้วนค้างย่อยของเพิ่น โอ้ซุ้มหน้ามึนน่ะเบิ่งซุ้มหน้ามึนน่ะ เป็ดก็เป็นขาอ่อนเด้อจ้ะพี่น้อง กินหลายพร้อม เอ้ยเพิ่นม่วนคักเพิ่นม่วนคัก ไปแม่ไปแม่ไปแม่ <laughs> คักอีหลี มันสิของตะข่ายเด้ถ้าบ่เห็นนี่นะ โอ้ยพี่น้องนี่ล่ะได้โตนผู้นี้ล่ะ แฉะ นอนซะลูกล่ะ เดี๋ยวสิไปเอาแกบอีกรอบนึง อันนั้นๆๆๆ อือฮึขี้ดื้อขี้ดื้อ ไปขี้ดื้อ เอาคอกแม่ <laughs> ยังบ่เห็นเฮาเพิ่นบ่เห็นเฮา มานอนเล่นอยู่ข้างนอกสำบายใจ สูสูก็ดื้อแท้สู เข้าคอกไหมลูก หมาสิกัด เร็ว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 เข้าคอกเข้าคอก ไปไปไปเข้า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  บ่เข้าให้ง่ายๆดอกเพิ่นยังอยากเล่นกันอยู่ ไปเด้อ มาเลยมาเลยเข้าคอกเลย หมาสิกัด จ้าคลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ไล่หมูน้อยเข้าคอกก่อนเนาะ จ้าถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า